ก็ได้ง่ายๆมาเลยราคาหนึ่งร้อยสามสิบเยนหรือประมาณ สี่สิบห้าสิบ ไม่เกินหกสิบ บาทนะ คะ
Kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my boy. Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปข้างนอกกันนะคะ เพราะว่าคุณไก่บอกว่าผึ้งไปซื้อน้ำให้หน่อย ไปซื้อตรงนี้ด้วยนะ งงมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า หลอกอะไรผึ้งหรือเปล่า มืดแล้วนะคะ ตอนนี้ข้างนอกอะ เดินไปเดินไปก็นางให้ตังมาแค่นี้นะคะเดี๋ยวแล้วนะคะ
ก็ถึงแล้ว
ตู้นี้นะคะ คุณไก่บอกว่าให้มาซื้อกาแฟให้ค่ะ ก็คืออันข้างบนนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเยนนะคะ งงมากแล้วบอกว่าขอให้โชคดีได้สกุชชี่นะคะ แม่ก็งงมากอะไรของนางวะ โอเค ใส่ตังก่อนนะคะ แป๊บนึง เหรียญห้าสิบเยน เหรียญสิบเยน มีคนงงว่าเราจะถ่ายคลิปทำไม แป๊บนึงนะ มันถือมือเดียวอะใส่อีกห้าสิบเยนไปก่อนดีกว่า โอเคนะคะ จากนั้นเราจะทำการกดเลยนะคะ แม่ผึ้งขอเปลี่ยนเป็นแบบอื่นดีกว่านะ แบบยาคุโรโตะดีกว่า แม่ผึ้งชอบนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนเขาก็จะงงว่า ทุกคนค่ะ อีไก่มาแกล้งนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม มีสกุชชี่มิลลี่นะคะ ไม่มีอะไรเล่นแล้วใช่ไหมคะคุณไก่ แล้วก็มีเบดดอนะคะ ดูอีกสองอันตรงนั้นเลย คนอื่นเขานะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้มีตู้กดสกุชชี่แบบจริงๆนะคะ ก็ช่วยกันเม้นเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าอนาคตอาจจะมีจริงนะคะ ที่เมืองไทย เม้นเลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย บายค่ะ
Man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.